ทุกขตาสูตร ความเป็นทุกข์สาม สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย ความเป็นทุกข์สามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ ความเป็นทุกข์เกิดจากความไม่สบายกายหนึ่ง ความเป็นทุกข์เกิดจากสังขารหนึ่ง ความเป็นทุกข์เกิดจากความแปรปรวนหนึ่ง ดูกระภิกขุทั้งหลาย ความเป็นทุกข์สามอย่างนี้แหล ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละความเป็นทุกข์สามอย่างนี้แล ละถึง ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้